ค่ะมีเพื่อนๆบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้นะคะ ไปกินอาหารนอกบ้านบ่อยจังเลยชีวิต หรูหราฟู่ฟ้านะคะ ก็แบบนี้ค่ะ ก็คือวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ อันนี้คือผักทั้งหมดที่แม่แหม่มปลูกนะคะ นี่ค่ะ วันธรรมดานะคะ จันทร์ถึงศุกร์เราก็จะกินข้าวที่บ้านใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องซื้อผักค่ะ อันนี้คือผักที่ แม่แหม่มปลูกนะคะ เห็นไหมบรอกโคลีก็มีกระหล่ำดอกก็มีใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ค่ะ หัวไชเท้าก็มี เนี่ยค่ะ กระหล่ำปีก็มีค่ะ เห็นไหมสดๆจากสวน เพราะว่า แม่แหม่มปลูกผักค่ะ ไม่เคยต้องซื้อผักกินนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเสียเงินซื้อผักนะคะ เงินซื้อผักเวลาเราไปข้างนอกใช่ไหมคะ เราก็เอาเงินส่วนเนี้ยไปซื้ออาหารกินได้เวลาที่เราไปเที่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดที่กินอาหารนั้นก็คือ มันก็เหมือนเงินที่เราซื้อผักเนี่ยแหละค่ะ แต่เราไม่ต้องซื้อเอาเงินส่วนที่จะซื้อผักเนี่ย ก็ไปทานที่ร้านอาหารได้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเรารู้จักปลูกก็จะได้กินผักนะคะ เยอะๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยค่ะ